นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อัตตะทัตถัง ปะรัตเถนะ พะหุนาปิ นะหาปะเย อัตตะทัตถะ มะภิญญายะ สะทัตถะ ปะสุโตสิยา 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 อัตตะทัตถัง ปะรัตเถนะ พะหุนาปิ นะหาปะเย อัตตะทัตถะ มะภิญญายะ สะทัตถะ ปะสุโตสิยา